สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ได้นำสูตรซาลาเปาอบไส้หมูแดงมาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โดยส่วนมากแล้วจะมีขายในร้านติ่มซำดังๆนะคะ ราคาที่เขาขายกันก็คือ สาม ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทค่ะ วันนี้เราจะมาทำสูตรอร่อยเหมือนร้านดังเป๊ะเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ทำไส้หมูแดงกันก่อนนะคะ ปริมาณส่วนผสมได้แปะไว้ให้ในแต่ละขั้นตอนเรียบร้อยค่ะ ใครดูไม่ทันไปกดดูตรงใต้คลิปเอานะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการผัดไส้ค่ะ ตอนนี้หมูก็นุ่มเรียบร้อยนะคะ น้ำก็จะมีประมาณนี้ค่ะ สีก็เข้มขึ้นประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำลงไปค่ะ แป้งข้าวโพดก็ตามปริมาณที่พี่ใส่ไว้ให้นะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าผสมลงไปค่ะ ค่อยๆเทลงไปทีละนิดนะคะ ระหว่างที่เทก็คนตลอดเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะคะ ที่เตรียมไว้สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปคนไปนะคะ เราสังเกตดูความข้นความหนืดเอาเลยค่ะ พอได้ความข้นตามที่เราต้องการนะคะ แป้งข้าวโพดที่เหลือก็ไม่จำเป็นต้องใส่หมดนะคะ ของพี่ก็ไม่หมดเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็ปิดไฟค่ะ พักไว้จนเย็นสนิทนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนของแป้งกันต่อเลยค่ะ ไส้สูตรนี้ทำง่ายนะคะ อร่อยมากค่ะ รับรองนะคะ ถ้าใครทำขายลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะ มาทำส่วนของแป้งกันต่อเลยค่ะ ที่เห็นนี้จะเป็นนมอุ่นนะคะ เอาแค่อุ่นๆค่ะ เสร็จแล้วเทผงยีสต์แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ถ้าใครนวดมือก็แนะนำให้แช่ไว้ ห้า นาทีค่ะ เพื่อให้ยีสต์ทำงานดีขึ้นนะคะ ถ้าใครใส่ในเครื่องก็สามารถเทใส่เครื่องเลยก็ได้ หรือว่าจะผสมแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะ วันนี้ของพี่จะใช้เป็นเครื่องนวดนะคะ แป้งที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นแป้งซาลาเปาค่ะ สามร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ ตรากิเลนเหลืองค่ะ หรือเพื่อนๆหากิเลนเหลืองไม่เจอก็ใช้เป็นแป้งบัวแดงนะคะ เพราะว่าเป็นแป้งสาลีชนิดพิเศษเหมือนกันค่ะ แรกจะนวดให้ส่วนผสมเข้ากันประมาณ สาม นาทีค่ะ เสร็จแล้วเปิดฝานะคะ เติมน้ำมันคาโนล่าลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหาซื้อน้ำมันคาโนล่าไม่ได้ก็ใช้เป็นน้ำมันพืชนะคะ ได้ทุกยี่ห้อค่ะ ยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ เราจะไม่ใช้กันค่ะ พอใส่น้ำมันพืชหรือว่าคาโนล่าลงไปเรียบร้อยก็นวดต่อนะคะ ให้ครบ สิบห้า นาทีค่ะ พอครบ สิบห้า นาทีก็จะได้แป้งเนียนนุ่มแบบนี้นะคะ คลึงให้เป็นก้อนกลมๆค่ะ พักไว้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ อันนี้ของพี่จะพักไว้ในเครื่องนี้เลยค่ะ จะใช้เวลาพักน้อยนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีก็ขึ้นฟูเป็น สอง เท่าแล้วค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ถ้าพักด้านนอกค่ะ ระหว่างที่พักแป้งไว้นะคะ เราก็จะมาเตรียมถาดไว้เลยค่ะ ก่อนที่จะครบเวลานะคะ รองด้วยกระดาษไขค่ะ และไส้ที่เย็นสนิทเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะตักใส่เอาค่ะ จะไม่ปั้นเป็นก้อนนะคะ ปริมาณไส้ที่ทำวันนี้ก็ทำค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ของพี่ใช้ไม่หมดก็จะแพ็คแช่ตู้เย็นไว้นะคะ หรือว่าใครจะฟรีซไว้ก็ได้ค่ะ พอเราจะเอามาทำเราก็แค่เอาออกมาวางไว้ให้ละลายนะคะ ตอนนี้พักแป้งไป สามสิบ นาทีค่ะ ก็จะฟูเป็น สอง เท่าแบบนี้นะคะ นำออกมาวางกดๆเพื่อไล่อากาศออกค่ะ ไม่ต้องนวดแล้วนะคะ แค่กดไล่อากาศออกก็พอค่ะ เพื่อนๆจะแบ่งเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ให้ได้ สิบห้า ลูกค่ะ สูตรนี้ของพี่ทำ ห้าสิบ กรัมนะคะ ได้ สิบห้า ลูกค่ะ ถ้าใครอยากทำลูกเล็กก็แบ่งไปตามนั้นนะคะ ชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็หารเอาเลยค่ะ ใครจะใช้เป็น สี่สิบ กรัม สามสิบห้า กรัมก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ทำค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ก้อนขนาด ห้าสิบ กรัมก็จะประมาณนี้นะคะ ของพี่จะทำไปด้วยคลึงไปด้วยค่ะ แล้วก็วางเรียงกันไว้นะคะ ปิดด้วยพลาสติกค่ะ กันแป้งแห้งนะคะ อันนี้จะไม่พักแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะจำไว้ค่ะ ลูกไหนที่คลึงก่อนก็จะนำมารีดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะนำลูกแรกที่เราคลึงไว้นะคะ เวลาก็จะพอดีเหมือนกับเราพักแป้งเลยค่ะ รีดไล่มาเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ลูกแรกที่เราคลึงไว้ค่ะ วิธีรีดแป้งก็เอาตรงขอบบางนะคะ ตรงกลางหนานิดนึงค่ะ ความกว้างก็เอาตามขนาดที่ไส้ที่เราจะใส่นะคะ สำหรับการห่อก็ง่ายๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีลวดลายอะไรนะคะ แค่ใส่ไส้ลงไปค่ะ ด้านล่างนะคะ เราจะขยุบเข้ามาติดกันค่ะ รอยต่อก็ปิดให้มิดด้วยนะคะ ให้สนิทกันค่ะ เสร็จแล้วก็วางคว่ำลงนะคะ จัดทรงนิดนึงค่ะ เอารอยต่อลงด้านล่างนะคะ วางบนกระดาษไขที่เตรียมไว้เลยค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดพลาสติกไว้ค่ะ ให้ขึ้นฟูนะคะ ของพี่ผ่านไป สิบห้า นาทีก็จะฟูประมาณนี้ค่ะ ระหว่างนี้อุ่นเตาเลยค่ะ แล้วก็มาผสมส่วนของที่เราจะเคลือบผิวของซาลาเปานะคะ อันนี้จะเป็นแป้งส่วนที่จะเคลือบด้านนอกให้กรอบค่ะ ปริมาณส่วนผสมก็ตามนี้นะคะ คนผสมทุกอย่างจนเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แป้งลงไปนะคะ แป้งที่ใช้ก็จะเป็นแป้งเดิมค่ะ แป้งซาลาเปานะคะ หรือแป้งสาลีชนิดพิเศษค่ะ ขั้นตอนการทำอาจจะดูเยอะนิดนึงนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ได้รับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะ ยิ่งเพื่อนๆคนไหนอยากนำไปต่อยอดเพื่อทำเป็นรายได้เสริมนะคะ แนะนำค่ะ ยังไม่มีใครทำขายทั่วไปแน่นอนค่ะ เพราะทุกคนคิดว่าทำยากค่ะ ถ้าเราทำจริงๆไม่ยากนะคะ สูตรนี้ง่ายมากค่ะ แป้งที่ผสมเนียนได้ที่แล้วก็เทใส่ถุงบีบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาหยอดบนซาลาเปานะคะ นี่ค่ะซาลาเปาที่ขึ้นฟูเป็นสองเท่าเรียบร้อยนะคะ อากาศบางพื้นที่ก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที สี่สิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะ ใส่ลงไปด้านบนซาลาเปาเลยค่ะ ครึ่งเดียวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่เต็มลูกนะคะ เวลาโดนความร้อนในเตาอบแล้วเขาก็จะไหลลงมาให้ทั่วลูกซาลาเปาเองค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมนำไปอบนะคะ เสร็จทุกลูกแล้วค่ะ เตาก็อุ่นเรียบร้อยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ไฟบนล่างนะคะ ใช้เวลาอบอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ ขึ้นอยู่กับสีที่เราชอบนะคะ ของพี่ที่อบวันนี้ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เพราะว่าลูกค่อนข้างใหญ่นะคะ สีที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาออกมาพักไว้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีก่อนเสิร์ฟค่ะ ถ้าเสิร์ฟเสิร์ฟตอนอุ่นๆร้อนๆแบบนี้อร่อยมากเลยค่ะ ผิวสัมผัสด้านนอกจะออกกรอบๆนะคะ ไม่กรอบแบบเสียงดังนะคะ กรอบอร่อยเลยค่ะ ด้านในจะนุ่มนะคะ ไส้เยิ้มๆค่ะ สูตรนี้อร่อยกลมกล่อมทั้งแป้งและก็ไส้นะคะ แนะนำเพื่อนๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำกินทำขายเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ